พี่น้องเอ๋ย ให้เจ้าเพียรแปลงสร้างเสมอแตนแปลงซอ ให้เจ้าก่อสืบไว้เสมอเผิ้งสืบหัง สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมครับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคสาระดีๆในการทำเกี่ยวกับการเกษตรไม้ประดับนะครับ มาให้กับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ได้รู้กันว่า วันนี้บ่าวชาจะพาเพื่อนๆมาดูที่ไม้สะสมอย่างหนึ่งของบ่าวชานะนี่คือเศรษฐีวินสันนะครับทางโน้นก็จะเป็น วาสนาแคะนะครับ แล้วทีนี้แต่วันนี้นะครับบ่าวชาจะพาเพื่อนๆมาดูที่ไม้สะสมที่เริ่มมีจะมีราคาก็คือกวักมรกตนะครับ กวักมรกตที่บ่าวชามีตอนนี้ก็คือกวักมรกตดำและกวักมรกตด่างนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทีนี้กวักมรกตด่างในห่วงนี้นะครับ ก็เป็นไม้ที่มีคุณค่าและหายากนะครับ และราคาก็ยังคงที่นะครับ ราคายังคงที่ บ่าวชาก็เริ่มสะสมแล้วก็ขยายพันธุ์ศึกษาหาความรู้แล้วก็ว่า จะทำยังไงให้กวักมรกตขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ แล้วก็การชำวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชำกวักมรกตนะครับ ว่าชำยังไงไม่ให้กวักมรกตเน่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้บ่าวชาก็ได้ สั่งซื้อนะครับ ก้านกวักมรกตด่างมานะครับ เป็นลักษณะของ ด่างแบบ ด่างเหลืองนะครับเพื่อนๆด่างเหลือง สวยงามนะครับ ก็มีราคาอยู่นะครับด่างลงก้านด้วยนะครับ ก้านก็มีสีทีนี้ เราจะต้องนำมาชำเพื่อที่จะให้เขา อัดแตกรากแล้วก็ขยายพันธุ์แตกหน่อให้เรานะครับเพื่อนๆวันนี้บ่าวชายจะพาเพื่อนๆมาชำกวัก มรกตด่างยังไง ชำยังไงไม่ให้เน่าไม่ให้ตายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับเทคนิคของบ่าวชาง่ายๆนะครับ วัสดุที่ใช้ในการชำก็มีอยู่สามส่วนสามอย่างนะครับ ก็คือมีนะครับนี่คือ พีทมอสนะครับ อันนี้คือ ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คืนนะครับ เพื่อ ทรายหยาบนะครับทรายหยาบอีกหนึ่งถ้วยนะครับใช้อัตรา ใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราก็มาผสมส่วนผสมกันเลยนะครับเพื่อนๆบ่าวชาก็จะใส่ ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำ ใส่พีทมอสนะครับพีทมอสอีกหนึ่ง หนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็จะมีทรายหยาบหนึ่งถ้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะจะเห็นว่า ความชื้นของขุยมะพร้าวยังมีความชื้นอยู่นะครับเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ ใช้นี่นะครับกระถางของเรา นะครับ กระถางประมาณสี่นิ้วถึงห้านิ้วนะครับ แล้วก็ โรยก้นหลุมด้วยก้นโรยก้นกระถางด้วย มะพร้าวสับนะครับโรยก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับ เสร็จแล้วก็เติม ใส่วัสดุชำลงไปนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะครับ ใส่ลงไปให้เต็ม วัสดุชำจะต้องโปร่งนะครับเพื่อนๆโปร่งพีทมอสแล้วก็ ตัว มะพร้าวขุยมะพร้าวนะครับก็จะเป็นตัวทำให้ดินโปร่งอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็นำ ก้านของกวักมรกตเนี่ยนะครับมา ปักลงไปประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับเพื่อนๆหนึ่งนิ้วแล้วก็กดลงไปให้แน่นนะครับ ลงไปให้แน่น ก็จะได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ ทำยังไงให้รากของเขาเดินเร็วนะครับเพื่อนๆ เดินเร็วก็คือเทคนิคก็คือ บ่าวชาจะใช้กระปุกน้ำนะครับใส่น้ำประมาณครึ่งกระปุกนะครับเพื่อนๆครึ่งกระปุกใช้ กระถางนะครับ ใส่ลงไปในกระปุกนะครับแล้วก็กดให้แน่นนะครับ ถือว่าเป็นการ กดให้แน่น กดให้แน่นแล้วก็ถือว่าเป็นการ นะครับเพื่อนๆใส่ลงไปแล้วก็กดให้แน่นนะครับตรงนี้จะไม่มีช่องลมออกก็ถือว่าเป็นการอบ อบรากโดยไอของน้ำนะครับน้ำไอน้ำ ระเหยขึ้นมาชนกับก้นนะครับก้นกับก้นมีความชื้นนะครับทำให้อ่า อุปทำให้ดิน ดินช้ำของเรามีความชื้นนะครับ แล้ว ก็จะเป็นการทำให้อ่ากวักมรกตเริ่ม ผลิตรากขึ้นมาให้เราโดยเร็วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็รดน้ำนะครับเพื่อนๆรดน้ำ รดน้ำลงไปเลยนะครับ อันนี้คือ <coughs> กระถางที่บ่าวชาชำไว้นะครับก็ได้ประมาณเกือบ ครึ่งเดือนแล้วนะครับเกือบครึ่งเดือนแล้วแต่ว่ายัง ไม่มีการเหี่ยวนะครับยังมีแต่ความสดชื่นอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดดูว่าเริ่มออกรากหรือยังนะครับก็ยังสดชื่นดีอยู่นะครับนี่ครับก็เลย นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับเผื่อเพื่อนๆได้นำไป ชำด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับไอ้น้ำนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเขาจะดันขึ้นมานะครับแล้วก็จะให้ วัสดุของเราได้รับไอ้น้ำนะครับมีความชื้นนะครับเพื่อนๆการเก็บรักษานะครับเพื่อนๆเก็บไว้ในที่ร่มแดดลำไรนะครับ บ่าวชาก็จะใช้ต้นเศรษฐีวินสันนะครับเป็นร่มให้เขานะครับเป็นร่มให้เขาก็จะจัดบังไว้เพราะว่าในตอนเย็นตอนบ่ายแดดจะส่องมาทางด้านนี้นะครับแดดที่ส่องมามาโดนกับ อืมพวก นี้นะครับมาโดนกับพวก กวักมรกตที่เขาเป็นใบ สีทองอยู่นะครับใบยอดทองที่ยังไม่ด่างนะครับพวกนี้จะด่างแล้วแต่ยังบางยังไม่ใบยังไม่ด่างเลยแต่โดนแดดพอโดนแดดแล้วจะเป็นไหม้นะครับเพื่อนๆอาจจะทำให้ สำหรับการเก็บนะครับก็เก็บไว้ในที่ร่มแดดรำไรนะครับได้รับแสงแดด บางๆนะครับเพื่อนๆสำหรับการรดน้ำนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องรดบ่อยนะครับบางบางคนรดบ่อยมากเกินไปนะครับก็จะให้ทำให้รากของเขาหรือว่ากิ่งของก้านของเขามันเน่าได้นะครับ เราก็สังเกตดูว่าหน้า หน้าดินของเราเนี่ยนะครับหน้าดินของเราเนี่ยแห้งมากหรือยังนะครับจับดูถ้ายังไม่แห้งมากก็ยังไม่รดนะครับหรือถ้าแห้งมากเราก็ใช้สเปรย์น้ำเนี่ยนะครับสเปรย์น้ำเปล่านะครับรดลงไปนะครับ ให้หน้าให้ให้ดินหน้าดินเขาไม่แห้งนะครับเพื่อนๆ ถ้าแห้งมากเราค่อยรดน้ำลงไปทีหลังนะครับ อันนี้ก็คืออที่บ่าวชาชำไว้แล้ว เขาไม่ตายและไม่เหี่ยวนะครับเพื่อนๆนำมาแชร์กันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ